ท่านจะมีเรื่องของการจัดตั้งเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดหรือไม่อย่างไร มีความคิดมีแนวคิดมีนโยบายเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
เออ
<coughs> ผู้ว่าจังหวัดยังไงโดยโคราชใหญ่นะ
อ่า ครับ
ครับ
เหมือนกันนะหรือว่าหลายประเทศหลายจังหวัดก็ใหญ่นะ
อืม
คือในเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ผมเห็นด้วย นะครับเห็นด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าอัตโนมัติทุกจังหวัดจะต้องมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ครับ
นะครับเรายกตัวอย่างอย่างกรุงเทพเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นเมืองหลวงมีความสลับซับซ้อน
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจมีอะไรที่คิดว่านะครับจะต้องมีตัวแทนของคนกรุงเทพเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อมาบริหารจัดการ แล้วผมก็คิดว่าวันนี้โมเดลในการมีผู้ว่าที่กรุงเทพเนี่ยก็เป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับคราวนี้ แล้วเราจะใช้โมเดลนี้กับต่างจังหวัดหรือไม่ผมเห็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องเลือกจังหวัด เลือกจังหวัดที่มีบุคลิกพิเศษ แล้วก็มีความเหมาะสม
บุคลิกพิเศษ ครับ
ที่ว่าทำไมผู้ว่าการจังหวัดจะต้องเป็นคนที่มาจากจังหวัดนั้น
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ที่ผมคิดว่ามีความเหมาะสมนะครับที่ผมมองเนี่ย ผมยกตัวอย่างจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ต
เพราะอะไรครับ ภูเก็ตเนี่ย มีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวเลยว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
อ่า
นี่ชัด
ชัดเจน
ครับ
ภูเก็ตเนี่ยอยู่ได้เรื่องท่องเที่ยว
มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
ชัดเจนนะ
อืม
สอง การที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยอะไรที่ทำให้จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยว ก็เพราะว่ามีฐานทรัพยากร
มีทรัพยากรของตัวเอง
มีทรัพยากรต้องดูแลมีอุทยานแห่งชาติต้องดูแล
อืม
ครับ
มีหาดทรายต้องดูแลมีน้ำทะเลต้องดูแลมีซอฟต์พาวเวอร์ต้องดูแลมีอาหารการกินต้องดูแลมีสถาปัตยกรรมต้องดูแลมีวัฒนธรรมมีการแต่งกายมีประเพณีทุกอย่างที่ต้องดูแลถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นพื้นฐานให้เกิดความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตหายไป
ครับ มีเยอะ
ครับ
ครับ
หายไปเมื่อไหร่เนี่ยความเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
หาย
หาย
หายไป
ไปด้วย
ไปด้วยทันที
ทันทีความเป็นจังหวัดเศรษฐกิจหายไปทันทีฉะนั้นเนี่ยการที่สมมุติว่าคนภูเก็ตเนี่ยเขาได้เลือกคนของเขามาเป็นผู้ว่า
อืม ครับ
คนที่มาจากท้องถิ่นก็ต้องเข้าใจท้องถิ่น
อ่า
ต้องเข้าใจหาดทรายต้องเข้าใจอุทยานแห่งชาติต้องเข้าใจประเพณีต้องเข้าใจอาหารการกินนะครับต้องเข้าใจการแต่งกายต้องเข้าใจภาษาต้องเข้าใจว่า
ต้อง รู้ว่า ตัวเองเป็นไง อ่า
ฉันจะเข้าไปใกล้ชิดจะไปดูแล
ครับ
นะครับไปอยู่กับประชาชนยังไงที่จะรักษาฐานของทรัพยากรเพื่อทำให้ความเป็นเมืองท่องเที่ยวของฉันยังอยู่
อืม
แต่สมมุติถ้าเป็นผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง
ครับ ไม่เข้าใจ
ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ไม่เข้าใจพอมาแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไป
อืม
นะครับเพราะก็ปีหนึ่งผมไป2ปีผมไป3ปีผมไปฉะนั้นเนี่ยมันขาดความต่อเนื่องขาดความลึก
ครับ
ขาดมิติของความเป็นเจ้าของทรัพยากร
ใจ
อ่า
ในหัวใจ
ครับ
เราก็ต้องดูกันว่าคือไม่ได้หมายความเราจะบอกว่า70กว่าจังหวัดนี่นะต้องเลือกผู้ว่านะครับผมว่าดูว่าจังหวัดเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศยังไงมีโครงสร้างเศรษฐกิจยังไงมีอะไรที่ต้องหวงแหน
อ่า
ครับ
มีอะไรที่ต้องใช้ทรัพยากรจะต้องใช้บุคคลในจังหวัดเขามูลดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม
แล้วเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศ
ไม่ใช่ดำเนินนโยบายแบบเหมาเข่ง
ครับ
ไม่ใช่เหมาเข่งไม่ใช่บอกว่าทุก
แต่เลือกตามศักยภาพที่เกิดขึ้นจริง
ทุกจังหวัดเลือก
70จังหวัดต้องเลือกหมดมันคง
เพราะบาง
อ่
ไม่ใช่คงไม่
พรรคก็เสนอไง
า
ใช่คงไม่ใช่
สอง